สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใน Minecraft Mod ของ Poppy Playtime เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่น mod ใหม่ของเจ้า Poppy Playtime 3 กันดูนะ จิ้ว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 
โอ้ยตบแปะตบแปะมาตีมือกัน
ไอ้เจ้าหน้ากากแก๊ส
โอ้เออ หายใจไม่ออกโอ้ยเอามาใส่ให้พี่เคนทำไมเนี่ย
PM 2.5 แล้วก็หน้าตาของ mod นี้นะคะ เขาก็จะมีทั้งไข่ spawn แล้วก็ accessory ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อน อันนี้จะเป็นหุ่นยนต์มือจักรสังหารนะคะ มันชื่อว่าไฟตัวแท็บค่ะ ถ้าเป็นในตัวเกมนะคะ เขาคือตัวที่สังหารเจ้าแคทแนปด้วยแหละ ดูดิ
อุ้ยเจ้ามือสยองโอ้โหย
นั่นมันหุ่นเหล็กหรือเปล่าอ่ะ <laughs> มาแต่มือ
มันตีทีเดียวคุณโกเลมตายเลย
one turn kill เลยนะเจ้าตัวเนี้ยโหดมาก ดูหลอดเลือดมันข้างบนดิ แต่ว่ามันไม่ค่อยถึกสักเท่าไหร่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นโมเดลของแคทแนปที่เป็นเวอร์ชั่นตุยนะคะเฮ้ยดูดิ นี่มันเป็นฉากในเกมตอนที่มันตุยจริงๆนะ
โอ้ไม่แคนแนมน่าสงสารจุง
มันโดนเจ้าหุ่นยนต์มือจักรสังหารเนี่ย เอามือทิ่มเข้ามาในปากแล้วก็ยกขึ้นไป แล้วต่อไปค่ะจะเป็นไข่ของเจ้าแคทแนปมีมค่ะ มันเป็นมีมยังไงก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันตัวเล็ก <laughs> แล้วข้างๆตัวมันเหมือนจะมีอักษรหรือว่าตัวเลขอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะ
ตัวนิดเดียวเองอ่ะ
น้องตัวเล็กแต่ว่าน้องดุนะ แต่ว่าใน mod เนี้ยเขายังไม่ได้เขียนโค้ดสู้กับเจ้าพวกเครื่องจักรสังหารนะคะ แม้แต่แก๊สเนี่ยมันก็ยังไม่สนใจเลยนะ ดูดิ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่มันสนใจก็คือโกเลม
โอ้โหของโปรดของทุกคน
เขาไม่ถูกกันกับโกเลมใน mod นี้ใช่เปล่า โอ้ดูดิ one turn kill หมดเลยอะแล้วต่อไปค่ะก็คือคุณครูมิสดีไลท์ซึ่งเราก็จะเลือกเป็นเวอร์ชั่นใจดีมาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูเขาทำโมเดลออกมายังไงนะเฮ้ยน่ารัก
อุ้ยคุณครูแสนสวย
<laughs> คุณครูยิ้มแฉ่งมาเลย
โบคุณครูมีลายด้วย
เฮ้ยเขาทำดีนะ ตรงเนี้ยคุณครูเขามีหน้าอกอะนะเห็นเปล่า เฮ้ยแต่ว่าถ้าทางคุณครูเขาจะเดินไปเรื่อยเลยนะเขาไม่ทำอะไรชาวบ้านด้วย แต่ว่าเขาไม่ถูกกับโกเลมอีกแล้วนั่นแหละ ดูดิ อ๋อเขาสังหารโกเลมแบบทั้งฝูงหมดเลยนะ แต่ว่าคุณชาวบ้านหรือว่าพวกม็อบตัวอื่นเนี่ยเขาก็ไม่สนใจเลยนะ
โอ้โหคุณครูโหด
ยกเว้นกับโกเลมเท่านั้น
<laughs> อย่างนี้พี่เคนไม่กล้าทำกันบ้านเลยนะ
แล้วนี้มาเจอกับคุณครูมิสดีไลท์ในเวอร์ชัน nightmare กันดูบ้าง โอ้โหมาพร้อมกับอาวุธดินสอสี
อุ้ยมีตะบองด้วย
ตาบองทำจากดินสอปลายแหลม โอ้โหคุณครู ว้าว อันนั้นมันลูกตุ้มมาเปล่าอ่ะนี่ออกมาตีโกเลมด้วย
นี่ทุบโป๊กทุบโป๊กเลย
โอ้โหถึกหน้าดูเลยดูดิ โดนโกเลมตีก็ยังไม่ตุยนะ แสดงว่าคุณครูน่าจะเลือดเยอะอยู่ แล้วบนใบหน้าของคุณครูเนี่ย เขาราดน้ำแดงเฮบูบอยหรือเปล่าอ่ะ แล้วต่อไปค่ะก็จะเป็นทีวีฮักกี้ มันก็จะเป็นทีวีแล้วก็มีแบบหน้าฮักกี้อยู่ข้างใน พอเราคลิกซ้ายตีที่ทีวีเนี่ย เจ้าฮักกี้วักกี้ nightmare นะคะ มันก็จะออกมาอาละวาดค่ะ
อุ้ยฮักกี้น่ารักเห็นแล้วน่ากอด
โอ้ตัวสูงใหญ่มากเลยนะ
อ้าวเฮ้ยไปแล้ว
อ้าวทำไมเขาสู้โกเลมไม่ได้เหรอตัวใหญ่กว่าโกเลมตั้งเยอะ
เอ้ยปกติเขาดุมากเลยนะ
เดี๋ยวเราอีกทีดิ ออกมาอีกที ออกมาอีกที โอ้โห เดี๋ยวดูท่าโจมตีนะ แล้วกันขอให้แบบกดสุดๆกันนะ <laughs> นี่มันเป็นท่าแบบเหมือนจะแบบวิ่งไปอุ้มมาเปล่าอ่ะ ดูดิ เหมือนจะอุ้มเลยอ่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นไข่ spawn ของแคทแนปค่ะ โอ้โห แคทแนปนี้ตัวใหญ่ แล้วดูโมเดลของเขานะ นี่เขาทำกระดูกสันหลังสวยมากเลย แล้วก็หางพลิ้วด้วยล่ะ
นี่แหละแคนแนปตัวโหดเอาเลยแคนแนปสู้เขา
ให้มาสู้กับโกเลมก็แล้วกัน โอ้โห one turn kill เหมือนกันเลย หางสะบัดพลิ้วไหว
โอ้โหดุของจริง
แล้วแคทแนปตาโบ <laughs> โอ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่าโกเลมอ่ะนี่สู้ไหวอยู่นะ อย่าเพิ่งตุย
ดูดิคุณโกเลมเท่าไหร่ก็สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้แคทแนปจัดการโกเลมหมดทั้งฝูงเลยนะดูดิโอ้โหแต่ว่าถ้าแคทแนปตุยแล้วก็ มันก็จะมีท่าแบบว่าเหมือนฉากในเกมนะคะ ก็คือแบบโดนมือเครื่องจักรสังหารเนี่ยจ้วงปากแล้วก็ยกขึ้นไปแบบนั้นเลย แล้วต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าด็อกสเตย์บ้างนะ เจ้าด็อกสเตย์เนี่ยถูกเจ้าแคทแนปจับมาผูกโซ่พันธนาการไว้ค่ะ แล้วถ้าเราตีมันแล้วก็มันก็จะหลุดออกมาจากห่วงโซ่ แล้วก็ออกมาไล่ล่าพวกเรา
อุ้ยน่าดุด้วยอ่ะสงสัยเขาจะกดแคปแนปป่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้สู้กับโกเลมนะ เอ้า เลือดน้อยมากเลยดูดิ ยังไม่ทันได้สู้ไปแล้วอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวก่อน
หรือว่าโกเลมเขาแบบว่าตัวเยอะเกินไปอ่ะ
<laughs> ไม่ตุยแล้ว
เดี๋ยวรออีกทีละกัน
โอ้โหตัวเดียวก็เอาไม่อยู่
โอ้สู้ไม่ไหว เดี๋ยวต้องเพิ่มจำนวนแต่ว่าจะสู้ไหว ถ้าเกิดตีโดนแล้วก็จะเป็น one turn kill นะ แล้วต่อไปค่ะ จะเป็นเจ้า Catnap in Gas นะคะ อ๋อ นี่ไง เวอร์ชันมีแต่โครงกระดูก
ดูหางนี่กระดูกดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีฉากตุยเหมือนกันนะ เหมือนในเกมอะนะ โอ้โห นี่ไงฉากตุย
อ้าวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> ทำไมมันตายง่ายจุงใช่ปกติมันโหดนะ
ปกติเขาโหดไม่ใช่เหรอ
แล้วมันแพ้โกเลมได้ไงอ่ะไว้โกเลม
อุ้ย โกเลมชั่ว
อีกโกเลม <laughs> อย่าลุมดิ <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็นเจ้าคิสซี่มิสซี่ค่ะ โอ้น่ารักมาก เพราะว่าน้องมีขน
น่าอึนมากเลย
น้องก็ตีกับโกเลมเหมือนกันนะ แต่ว่าเจ้าป๊อปปี้ไม่ได้มาด้วย
เอาไปซะแล้ว
รู้สึกเขาจะตีเบามากเลยอ่ะ ตีโกเลมไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่าเขาก็หิวโกเลมนะ อยากจะเข้าไปสู้กับโกเลมอ่ะ
หรือว่าโกเลมเราโหดเกินไปอ่ะ
นั่นน่ะดีหรือว่าเขาเขียนโค้ดฉบับเลือดน้อยอ่ะ
โกเลมรุ่นอัปเกรดหรือเปล่า
ต้องใช้วิธีลุมนะ <laughs> ยกพวกลุมตี แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นไข่ของเจ้าพวกตัวเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นตัวครอปปี้คอนเป็นตัวแรก นี่น่ารักก็เป้าเหมือนน้องหมาเลย แต่จริงๆน้องก็คือยูนิคอร์นนะ
อุ้ย หน้าตาน่ารัก ตัวนิดเดียวเอง
<laughs> เป็นเวอร์ชันแบบคล้ายๆตุ๊กตาเนาะ
โอ้โหแต่ตัวนิดเดียวแต่โหดนะเนี่ย
แต่เขาบอกว่าตัวเล็กแต่โหดนะ
ดูดิทีเดียวตุยเลย
ไม่ตีกับชาวบ้านแต่ว่าตีกับโกเลมอย่างเดียว ถ้าได้ตีถึงตัวแล้วก็ทีเดียว one turn kill นะ
แล้วใครจะไปสู้ได้ล่ะเนี่ย
อ๋อ มีโกเลมไงพอสู้ได้ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นปรอปฟ้า นี่ไงช้างน้อยของเขา เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยช้างย่อส่วน
ทำไมงวงยาวจุงเบย
<laughs> งวงยาวนี่เขาเป็นช้างอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวน้องสู้ไม่ได้หรอ
โดนชูดซะแล้ว
ตอนนึกว่าน้องจะสู้ได้ น้องเลือดน้อยกว่าตัวเมื่อกี้เหรอ แต่ว่าพอได้ตีก็ one turn kill เหมือนกันนะ เหมือนกับน้องตีไม่ถึงตัวเนาะ ต่อไปจะเป็นเจ้าหมีป๊อปปี้แบะฮะเฮ้ยน่ารักอะตัวเนี้ยโอ้
น่ากอดจุงเบย
มีอะไรไม่รู้ ขนสีแดง สีแดงแบบเหมือนสีแดงเลือดหมูออกสีน้ำตาลนิดๆนะ
ต่อให้เขาน่ารักเขาก็โหดนะ
โหดดิเจ้าหมีนี่โหดมากเลยนะ แต่ว่าโหดยังไงเนี่ยเขาว่า Dog Day เนี่ยโหดกว่าแน่นอน กับ Catnap เนี่ยก็โหด ต่อไปจะเป็น Hoppy Hopscotch เจ้ากระต่ายสีเขียวตัวโปรดของเรา
อุ้ยน่ารักเชียวตาแป๋ว
ดูสักกันแต่นะน้องไม่โหด
อ้าว ไปซะแล้ว
<laughs> น้องตีไม่ถึงตัว golem <laughs> อุ้ยแต่ถ้าถึงตัวกัดทีเดียวตุยนะ
<laughs> มันบินไปแล้วอ่ะ
แล้วตัวต่อไปก็คือ Dog Day ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ในสร้อยคอของเจ้าพวกเราตัวละครใน Poppy Playtime 3 นะ นี่ดู Dog Day สักก่อนตัวเล็กตะมุตะมีน่ารักมากเลยนะ นี่โหดปะล่ะกัดทีเดียวตุยนะ ขอให้วิ่งถึงตัวเท่านั้นล่ะ
สมกับเป็น Dog Day ว่าแต่ว่าตัวใหญ่เมื่อกี้ไม่เห็นโหดเลยทำไมตัวนี้โหดจุง
ถ้าเราเป็น Survivor เขาอาจจะแบบว่าตีเราตุยทีเดียวก็ได้นะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็น Kiki Chicken เอ้ยเจ้าไก่น้อยน่ารักมากเลย
โอ้โหเห็นเป็นไก่น้อยอย่างนี้แต่โหดนะ
ไก่อะไรมีสี่ขา <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปกัดแล้ว
โมเดลเขาคุ้นๆนะ
อ๋อใช่โมเดลเขาจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นเจ้าแคทแนปค่ะ นี่สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้ เฮ้ยตัวนี้มันน่ารักเหมือนเจ้าตัวใหญ่นั่นแหละ โอ้กระโดดกัดคอ golem เลย
โอ้โห
อ้าวสู้ไม่ได้
โหดจุง
เฮ้ยเพราะว่าตีไม่ถึงตัวใช่ไหมแล้วต่อไปค่ะจะมาถึงอ c เซสซอรี่ใน mod นี้นะคะ ก็จะมีหน้ากากกันแก๊สค่ะ ถ้าเราใส่เนี่ยจะเป็นการรีเลือดได้นะคะ
เฮ้ยหายใจไม่ออกแล้วเอามาไปใส่ที่ก้นทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เอาไปใส่ที่ก้น
ฮืดฮ่าฮืดฮ่า
<laughs> เดี๋ยว
ฮืด
แต่มันดาร์คเวเดอร์ไม่ใช่หรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนั่นไม่ใช่แล้วมันดาร์คเวเดอร์แล้วอันนี้เราก็สามารถใส่เข้าไปเล่นใน
ฮืดหายใจไม่ออก
map ได้นะ ต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ นี่แบตเตอรี่ รู้สึกว่าแบตเตอรี่นี้มันน่าจะระเบิดได้ด้วยนะ แต่ว่านี่เขายังไม่ได้ใส่แบบว่าโค้ดให้มันระเบิดได้เนาะ
ดีแล้วปลอดภัยดีออก
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Grab Pad Blue Purple ค่ะ กับ Grab Pad ที่เป็น Blue ค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกสีอื่นด้วยนะ อย่างเช่นพวกสีเขียวอะไรประมาณนี้นะ แต่เราจะลองใส่ดูมันจะเป็นมือ player แบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็สามารถยิงออกมาได้จริงๆนะคะนี่เราก็สามารถยิงทำ
เฮ้ยนี่ไงยิงเลยยิงเลย
damage ให้กับเจ้าพวกเหล่า Poppy Playtime ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองเสกแคทแนปมาด้วย เราก็ใช้เจ้ามือ player อุปกรณ์เนี้ยสู้กับเจ้าแคทแนป
นี่แหละได้เวลาแก้แค้นจะแคทแนปแล้ว
เราจะสู้จนกว่ามันจะตุยนะ
หรือว่าเราจะตุยนะ
<laughs> นี่ไง มีท่าตุยเหมือนกับฉากในเกมไหมล่ะ แล้วต่อไปค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นมือ player นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวอีกอันหนึ่งนะ ยิงออกมาก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบกระสุนสีเขียวๆแบบนี้นะคะ
นี่แหละจิ้ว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 
อันนี้ก็มี damage เหมือนกันนะ
เอ้ยเอ้ยอย่ามายิงพี่เคน
จิ้ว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 โอ้โห ยิงน้องวัวทีสองทีตุยนะ ทีเดียวตุยเลยดูดิ โอ้ใช้ได้กระสุนแรงใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าจะยิงคุณชาวบ้านต้องหลายทีเลยนะ เพราะว่า damage มันจะไม่ค่อยแรงมากสักเท่าไหร่ ต่อไปนะคะก็จะเป็น item ที่เป็น jumping ค่ะ อันเนี้ยพอเราแบบว่าอยู่ใกล้ๆมาแล้วเราตีนะคะ เราก็จะได้ buff กระโดดสูงกับ slow falling มาค่ะ
ยาฮู สูงดิจุ้ง
ก็เหมือนในเกมของ Poppy Playtime อะนะแล้วต่อไปค่ะมันก็จะเป็นทีวีอันนี้จะเป็นทีวีอีกแบบนึงค่ะเนี่ยมันก็จะเป็นทีวีนั่งโล่งๆแบบนี้นะต้องตีตีจนกว่าทีวีมันจะพังอะนะ
ไม่เห็นมีคลื่นเลย อ๋ออัตโนมือใช่ไหม
ใช่มันคืออัตโนมือ
เฮ้ยนี่ต้องทุบอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
Welcome home
มันมาแล้ว
<laughs> มันก็จะมีฮักกี้วักกี้บอกว่ายินดีต้อนรับกลับสู่บ้านนะจ๊ะ
แย่แล้ว
ก็โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของ Poppy Playtime part 3ตัวใหม่ไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบ mod ของ Poppy Playtime แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย